วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 วันสบายๆนะครับว่าวันนี้มีเวลาว่างอยู่นิดหน่อย มาทำกิจกรรม ที่อยุธยา ก็ มันก็มีหลายๆเรื่องนะครับ ที่ วิ่งเข้ามา ก็เลยนึกอยู่ว่าวันนี้มีเวลาว่างนิดนึง นะครับ ก็จะขออนุญาตไลฟ์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง พี่ๆน้องๆตำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวงตำรวจจราจรหรือตำรวจสาขาอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอนะครับ ขอให้คุณปฏิบัติ ตามระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมายที่คุณมีอยู่ในมือ ขอสักทีครับถ้าเขาไม่ผิดอะไรหมายถึงผู้ประกอบการอื่นๆนะครับทุกชนิด ถ้าเขาไม่ผิดอะไร คุณก็มีหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกเขานะครับ ในการ ดูแลปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าเขาผิดอะไร คุณก็ต้องบันทึกจับกุม ตรวจจับ เขียนใบสั่งแล้วเขาก็ไปเสียค่าปรับที่โรงพักอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เลิกสักทีครับไอ้ประเภท ขอค่าดูแล นะถ้าเขาผิด คุณจับปรับตามกฎหมายมันจะเป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องทำและทุกฝ่ายก็จะเรียกร้องสรรเสริญนะครับว่าคุณปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด แต่ถ้าเขาไม่ผิดอะไร แค่วิ่งผ่าน จุดที่คุณอยู่แค่วิ่งผ่านป้อมที่คุณดูแลแค่วิ่งผ่านถนนในส่วนที่คุณดูแล คุณก็เรียกร้องค่าดูแล เราก็ต้องถามกันว่า เขามีอะไรให้คุณไปดูแล หรือคุณต้องมีอะไรไปดูแลเขา เขาสามารถดูแลตัวเองได้ นะครับเขาทำธุรกิจ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันไม่ถูกต้อง แต่มันก็ไม่สมควรนะครับ ที่จะไปเรียกร้องขอค่าดูแล ถามสักคำหนึ่งครับ ระหว่างที่คุณโบกรถเขา แล้วก็กักเขาไว้ แล้วก็โทรไปหา เจ้าของกิจการว่าขอค่าดูแล คุณคิดอะไรอยู่ คิดอะไรครับ เห็นเขาเป็นอะไรครับ แต่กลับกันถ้าคุณทำหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย จับปรับอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา มันก็ไม่เกิดประเด็น แต่เมื่อมีการเรียกรับนะครับเมื่อมีการเรียกรับ มันก็ต้องมีการจ่ายเงิน เรียกรับแม้กระทั่งยังไม่ได้จ่ายเงิน มันก็ผิดกฎหมายแล้ว มันก็ฟ้องร้องปปช.อะไรกันยุ่งวุ่นวายไปหมดนะครับที่ผ่านๆมา แล้วปปช.ก็มีคดีความอะไรกันเต็มโต๊ะนะ อย่างเคสล่าสุดที่เราได้ดำเนินการแล้วมีหลักฐานอยู่ในมือ ก่อนที่ผมจะทำอะไรเนี่ย ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะทำอะไรเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดูผ่านๆนะ ลาย หน้าตา ชื่อของคุณร้อยตำรวจตรี ก็มีอยู่ใน Facebook ที่คุณลงไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับ หลักฐาน การโอนจ่าย ก็มี ผมพี่ป๊อกเดินมาบอกพี่เดินมาผมไลฟ์สดครับ ผมก็พยายามที่จะ ปิดบังอะไรไว้ก่อนนะ เลขที่บัญชีก็ชัดเจน เอาแบบไม่ต้องปิดบังไหม ก็มีนะครับ ก็มีนะครับ คลิปเสียง ก็โพสต์ลงไปแล้ว นั่นยังให้เกียรตินะครับคลิปเสียงเนี่ยเรายังตัดหลายๆประเด็นออกไปให้ แต่สลิป ชื่อคุณ เรียบร้อย ผมเช็คแล้วคุณมีตัวตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ใดรู้หมดแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ข้อเรียกร้องของเราคือคุณต้องปฏิบัติ ตัวให้เป็นไปตามกฎระเบียบและกฎหมาย เลิกเสียทีครับไอการเรียกค่าดูแล เรียกรับ เพื่อ ผลประโยชน์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ไม่ถูกต้อง นะครับมันเข้าข่ายทุจริตคอร์รัปชัน5 บาท 10 บาทก็ถือว่าทุจริตคอร์รัปชัน อันเนี้ยเคสเล็กๆ 2,000 แต่อย่าลืมนะครับ 2,000 บาทต่อ1คันต่อ1เจ้าหลายๆเจ้ารวมๆกันหลายๆเดือนรวมๆกัน เงินมันไปไหน เงินเดือนไม่พอใช้เหรอครับ หรือหักเงินกู้หมดเหลือไม่กี่ตังค์เลยต้องมารีดไถกับคนที่เขาประกอบกิจการ ผมยังให้เกียรติคุณอยู่นะครับ ผมยังให้เกียรติคุณอยู่ ทุกอย่างสืบมาหมดแล้ว ต่อไปที่เราจะทำ ลงสลิป ต่อไปที่เราจะทำเอกสาร ส่งถึง ผู้บังคับบัญชาการตำรวจทางหลวง ส่งถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะบิ๊กตู่นะครับเป็นประธานกรรมการตำรวจอยู่นะครับส่งถึงจเรตำรวจส่งถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งถึงคณะกรรมการป้องกันและทุจริต มิชอบในภาครัฐ นะครับ เอกสารฉบับเดียว CC ถึงทุกหน่วยงาน มีเอกสารมีคลิปวิดีโอมีสลิปเงินเดือนแลกรับมีอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง ก็ฝ่ายกฎหมายกำลังดูกันอยู่กำลังพิมพ์หนังสือกันอยู่นะครับ เคสเล็กๆแต่มันทำให้เห็นว่า ถ้าคุณปฏิบัติหน้าที่กันแบบนี้ หลายๆภาคส่วนหลายๆจุดหลายๆตำแหน่งที่มีตำรวจประจำการอยู่ตำรวจดีๆ ขอประทานโทษ ตำรวจไม่ดีเราก็มีสิทธิ์ที่จะจัดการนะครับ พยานหลักฐานมันพร้อมมูล ก็ไปต่อสู้กันนะครับ เราใช้วิธีการ ร้องเรียน มิได้มีการแจ้งความใดๆนะครับซึ่ง ผลมันจะออกมาเป็นเช่นไร ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ ไม่เหนื่อย ไม่พัก ไม่จบ ในเมื่อเราตั้งประเด็นไว้แล้วว่าเรา จะล้างบางผู้ทุจริตคอร์รัปชัน5 บาท 10 บาทก็ถือว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ การทำงานของกลุ่มพรรคใหม่ ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ